ก็ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับแบงค์นะ วันนี้นะครับผมแบงค์นะก็จะมาสอนใช้ปลั๊กอิน Images นะครับ ก็คือปลั๊กอินรูปภาพนั่นเองนะครับ ก็ที่หลายเซิร์ฟเขาใช้กันเห็นไหมที่เขาทำ Photoshop ทำภาพมาแล้วแบบ เป็นอย่างเงี้ยนะครับผมเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเอาภาพไอ้พวกเนี้ย นะครับก็ไปติดในเซิร์ฟของเรานะครับนะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นภาพผมทำขึ้นมานะครับ ผมจ้างมานะครับ ภาพนี้นะครับ เครดิตนะครับ by คุณกรณ์นะครับแอดมินกรนะครับ ก็คือเขาทำภาพสวยๆให้ผมนะครับนะครับ ใครที่ต้องการสั่งภาพหรือต้องการทำภาพนะครับ สามารถติดต่อคุณกรณ์ได้นะครับ โอเคครับผมในที่นี้คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนทำภาพนะครับ วิธีทำนะครับวิธีการลงปลั๊กอินนะครับ ง่ายๆเลยปลั๊กอินนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์อื่นนะใช้เยอะมากนะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ง่ายมากครับทำง่ายมากนะครับคลิปปลั๊กอินตัวนี้นะครับคลิปเดียว part เดียวจบก็คือทำเป็นแน่นอนครับ ง่ายแบบสุดๆอ่ะนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็แนะนำกลุ่มก่อนนะครับ นี่เป็นกลุ่มผมนะครับ กลุ่ม Minecraft ผมนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคนโพสต์นู่นนี่นั่นนะครับ นะครับเห็นไหม นี่ครับก็มีคนตอบการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ หรือว่าการใช้ปลั๊กอินนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้สมาชิกเพิ่มมาเป็น 500 กว่าแล้วนะครับ ก็สามารถขอเข้ามาได้ครับ รับเรื่อยๆนะ ในด้านตรงนี้นะครับก็จะเป็นVPS เครื่อง VPS ราคาถูกนะครับ แล้วก็เครื่องดีๆ CPU แรงๆ นิ่งๆ นะครับ เน็ตแรงๆ โอ้โห วิ่งแบบปุ๊ดปัดนะครับ แล้วก็นะครับผมก็ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่เปิดนะครับ เปิดปุ๊บก็ได้ดูได้เลยนะครับคลิปโป้เอ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> พี่หยอกนะพี่หยอกโอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ว่างครับ สามารถติดต่อได้นะครับอ่ะโอเคครับ พอพูดไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวพับจอไป โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีปลั๊กอินก่อนนะครับ ก็คือเราต้องโหลดปลั๊กอินก่อนนะครับ วิธีการโหลดปลั๊กอินทำยังไง พิมพ์ไปใน Google เลยนะครับอ่ะพิมพ์ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ปลั๊กอินImager นะครับอันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ Enter มาเลยนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้นะครับ เห็นไหม Custom นะครับ Imager นะครับImage นะครับนะครับ ก็เปิดมาเลยของ Spigot นะครับปลั๊กอินตัวนี้เป็นปลั๊กอินภาพนั่นเองนะครับ คือถ้าเราจะทำเนี่ยเราต้องมีภาพด้วยนะครับ ผมใช้เป็นภาพนี้ครับ เพราะว่าเป็นภาพทดสอบอ่ะเป็นภาพประกอบนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่มันครับ ก็มาดูว่าเวอร์ชันถึงเวอร์ชันไหนบ้างนะครับ ก็มีตั้งแต่เวอร์ชัน 1.8 ถึง 1.17 เลยนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ ในตัวเซิร์ฟผมเนี่ยเป็นตัว 1.17 นะครับ ผมก็จะมาทำนะ นี่ครับก็มันนี่เห็นไหมแล้วก็มาดูนะครับนะครับ นะครับก็มี permission มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับโอเคหลังจากนั้นดาวน์โหลด now นะครับ พอดาวน์โหลด now นะครับกดเก็บไว้นะครับไปที่ปลั๊กอินเรานะครับก็ลากมันมาไว้เลยนะครับตรงนี้นะครับวิธีการลงง่ายๆเลย refresh ครั้งหนึ่งครับฟึบ หลังจากนั้นนะครับ run เซิร์ฟเวอร์เลยครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ รอเซิร์ฟเวอร์ run แล้วก็เดี๋ยวเรามาเข้า Minecraft เลยนะครับ <coughs> ดูเดี๋ยวดู IP ก่อนครับ IP เป็น 119 นะครับ 119.59.127.90 นะครับ IP เดี๋ยวรอก่อนนะครับตอนนี้กำลัง run เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนานาเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ลูกค้านะครับก็ผมก็ไม่ได้ลบนะเวลามีปัญหาอะไรหรือว่าเขาต้องการอะไรผมจะได้เข้าไปทำให้เลยนะครับนะครับก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับ ตอนนี้รอเซิร์ฟเวอร์เรากำลัง run นะครับเซิร์ฟเวอร์ เรากำลังเปิดนะครับนี่เห็นไหม นะครับก็ เครื่อง VPS นะครับราคาดีๆนะครับราคาถูกๆครับมีคนใช้งานจริงนะครับนะครับก็มาลองมาดูมาได้นะครับ support อย่างดีอะครับครับขอขายของหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับก็ราคาเบากระเป๋านะครับ ก็ถ้าเช่าไปเนี่ยก็ผมจะมีติดตั้งตัวเกมไว้ให้แล้วปลั๊กอินพื้นฐานอยู่ที่บนเซิร์ฟบนเครื่องเลยนะครับก็ถ้าเข้า ถ้าเช่าแรมถ้าเช่าแพ็กเกจ4ขึ้นไปเนี่ยพร้อมจะมี ติดตั้งพวกแก้ TPS ตกแก้อะไรให้เลยนะครับก็อยู่ในบนเครื่องเลยนะครับ ก็วิธีการเช่าก็ง่ายๆครับทักมาที่เพจ แต่อาจจะรอเครื่องนะครับก็ชำระวันหนึ่งแล้วก็รอรับเครื่องอีกวันหนึ่งนะครับแต่ไม่ ในกรณีที่รอรับเครื่องอีกวันหนึ่งเนี่ยก็คือเครื่องเต็มนะครับแต่ถ้าเครื่องไม่เต็มเนี่ยก็รอประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้เครื่องครับผมก็นะครับเพจเรานะครับค่ายเรานะครับก็จะ หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็คือถ้าเรามาเช่าเครื่องเสาร์อาทิตย์เนี่ยเครื่องจะไม่ว่างนะครับเพราะว่าผมเสาร์อาทิตย์ไม่ได้วิ่งเข้าบริษัทนะครับโอเคเข้าใจเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาสอนทำเช่าแล้วก็สอนใช้งานบนเครื่องนะครับแต่เอาแค่นี้ก่อนนะคลิปนี้นะครับโอเคครับเปิดแล้วนะครับนะครับลิ้นพันกันหน่อยนึงนะครับ <laughs> โอเคครับเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ออกไปข้างนอกหาเงินติด
โหลดอยู่ <coughs> นะครับผมเข้าเซิร์ฟมารอบแรกก็จะค่อนข้างที่จะ lag นิดนึงนะครับน้องๆเดี๋ยวรอสักครู่นะครับโอเคเดี๋ยวปิดฝนก่อนนะครับ ซันนะครับ นะครับผมพอเราเข้ามาแล้วเอ้ยพี่ทำไงต่อวะลงแล้วว่าเปิดเซิร์ฟแล้วว่านะครับก็ไปที่ไฟล์เซิร์ฟของเราเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นครับปลั๊กอินนะครับแล้วก็ ไปหาปลั๊กอินที่เราลงนะครับผม Image นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เปิดเข้ามานะครับ นี่คือเป็นวิธีทำแล้วนะ น้องๆต้องดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเข้ามาที่ไฟล์แล้วนะ น้องๆก็ลากภาพของน้องๆมาเลยครับ น้องๆจะใช้ภาพไหนอ่ะ ที่ผมเตรียมไว้เป็นภาพชอบมากนะครับผมลากมาเลยนะครับ ก็คือลากมันมาเลยนะ นี่เห็นไหม กด refresh ไปรอบนึงนะครับ โอเค และในด้านส่วนของ config มันนะครับปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ นี่เห็นไหม ไม่มีอะไรครับ นะครับ แล้วก็พอเราลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำเลยนะครับ วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับ ลงแค่นั้นเราลงเสร็จแล้วใช่ไหม น้องๆลงเสร็จยังครับ ลงเสร็จแล้วนะ นะครับ หลังจากนั้นมาที่เกมครับ มาที่ Minecraft นะครับ อันนี้ทุกคนก็จะสงสัยว่า เอ้ยพี่ map อะไรเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น map ลูกค้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาทำนะครับ แต่ ก็ต้องขอเวลาหน่อยแล้วกันนะครับนะครับ ก็MineHostStart เนี่ย รับเปิดเซิร์ฟ รับทำ map รับทุกอย่างอ่ะ นะครับ เหลือตอนนี้เหลือแค่เว็บนะครับ เว็บไซต์ที่จะมาบริการด้าน Minecraft หรือว่าเว็บไซต์ที่จะมาขายเกี่ยวกับเว็บไซต์ Minecraft เติมเงิน auto อย่างเงี้ย ก็คือต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่ากำลังเขียนนะครับ นะครับ อาจจะมีก็ราคาเบาๆ ก็เดือนละ 300 400 หรือว่าจะเป็นขายขาดนะครับ ก็ต้องรอติดตามเอานะครับ โอเค พูดเยอะแล้วนะครับ ผมไม่เข้าเรื่องสักทีนะครับ เดี๋ยวน้องๆถามพี่นะครับ โอเค พอเราลงเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Image นะครับ <coughs> Create นะครับผม เห็นไหม พอลงภาพปุ๊บนะครับ ภาพมันก็จะขึ้นเองอัตโนมัติเลยนะครับ พอเราลากลงอย่างเงี้ย แล้วเรา refresh ไปรอบนึงเนี่ย ภาพมันขึ้นเลยเห็นไหม เนี่ยครับ หลังจากนั้นครับ แล้วก็ต้องเดี๋ยวเราสร้างหน้านะครับ น้องๆก็ต้องทำที่ที่จะใส่ภาพด้วยนะครับ ก็คือการสร้างเขาเรียกว่าน้องๆจะให้ภาพเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนโซนไหนอะไรยังไงครับ แต่ในที่นี้นะครับ ผมจะให้มันอยู่ข้างบนนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> เห็นไหม นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเสียงนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นเช้าแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็มานั่งอัดเลยนะ ไม่เอาไม่อาบนะครับ จะสกปรกนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคครับ ผมทำที่ mark จุดแล้วนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ผมก็จะทำการพิมพ์เหมือนเดิมครับ Image นะครับ create นะครับ แล้วก็ชอบมากนะครับ กดแท็บมานะครับ เห็นไหมนะครับ ก็หลังจากนั้นกด enter เลยครับ มันจะขึ้นนะครับ right click to บะก็คือการวางภาพนั่นเองนะครับ คลิกขวาเนี่ยครับ คลิกขวาคือการวางภาพนะ คลิกซ้ายคือ cancel ก็คือยกเลิกนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะวางคลิกขวาตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหม starting นะครับ เราก็ได้ทำการวางภาพแล้วนี่ครับ แล้วก็วางการทำภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงนะครับ มันเป็นปลั๊กอินที่ใช้ง่ายมากเลยนะครับ น้องๆนะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ เห็นไหม นะครับ เราก็สร้างได้แล้วนะครับ ก็สามารถสร้างได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะเป็นผมจะ Copy ภาพนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกภาพนึงแล้วกันนะครับ ก็เราวิธีการก็ Copy ภาพนะครับ ก็ไปไว้บนเครื่องเซิร์ฟเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมไปวางนะครับ เห็นไหมวางแล้วนะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นอ๋อลืม refresh รอบนึงนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการเหมือนเดิมนะครับ สร้างไอ้นี้ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ
ลงของให้
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ image นะครับ create นะครับผม แล้วเห็นไหมขึ้นละ contact ปั๊บปั๊บโอเคครับ แล้วก็สร้างนะครับ ก็คลิกขวาตรงบล็อกนี้นะครับฮึบหนึ่งสองสามเห็นไหมครับ นะครับ ก็นะครับ ใครที่ต้องการสนภาพนะครับ ก็ที่คุณกรณ์เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีคำถามว่าเอ้ย พี่ครับ เอ้า เราติดภาพแล้วเราอยากลบเราพี่ทำไงอ่ะวิธีอยากลบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์นะครับ image นะครับ image นะครับผม delete นะครับ delete delete อย่างนี้นะครับปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าคลิกขวาเนี่ยเพื่อลบ delete นะครับ return command to นี่นะครับ ก็นะครับ ก็ถ้าเราจะลบเนี่ย มันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าคลิกขวานะครับ เพื่อลบนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ เราวางตรงนี้ใช่ไหมเราก็ต้องคลิกเนี่ยมุมตรงนี้นะครับ คลิกเห็นไหมครับนะครับ มันก็ delete ลบเสร็จแล้วนะครับนะครับนะครับ โอเคนะครับผม พอเข้าใจไหมนี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ นี่นะ ก็วิธีการง่าย ๆเลยนะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ทำแล้วไม่เข้าใจก็รบกวนดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มันง่ายมากนะครับ ตัวนี้มันง่ายมาก คลิปเดียวจบทำเป็นแน่นอนครับ แล้วก็นะครับ ใครที่ต้องการสนเครื่อง VPS นะครับ สามารถติดต่อมาได้ ตอนนี้เครื่องยังว่างนะครับ เครื่องดีๆ พร้อม support เกี่ยวกับ Minecraft นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะดูและเข้าใจแล้วก็ชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดเม้นต์เพื่อให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ